วิดีโอนี้นะคะ คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่เส้นทางใดค่ะ คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่เส้นทางใด คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่เส้นทางใด เส้นทางของ ความธรรมดานะ ความธรรมดา ความเข้าใจ ความจริงของชีวิต ความเข้าใจ สิ่งที่ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องมาก ไม่ต้องเยอะ นะคะ ไม่ต้องมีการเติมแต่งอะไรให้มากจนเกินไป หรือให้รู้สึกว่า มันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่อาจจะเกินจำเป็นนะคะ พลังงานในเรื่องของ คนที่อาจจะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า อาจจะอยากเหมือนถ่อมตัวเนาะหรือเข้าใจแบบ ชีวิตหรือวิถี ที่มันไม่ต้องมีการปรุงแต่ง ไม่ต้องมีการอวดโอ้ หรือว่าทำให้ใครยอมรับนะคะ พลังงานของ คนที่จะเข้าใจนะคะว่าการสูญเสียเนาะความพังทลาย ความพังพินาศของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่คุณอาจจะรู้สึกโอ้ยมันช่างหนักหน่วงถาโถมจริงๆอะนะคะ สูญเสียเสียใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะรู้สึกว่า มันก้าวเข้าสู่การปลดล็อกเนาะการปลดล็อกไปสู่สิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม พลังงานที่นำพาไปสู่การเกิดใหม่นะเพราะนั้นคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานของความหวังเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง พลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความเป็นบวกเนาะที่มองโลกในลักษณะที่ว่า ไม่สิ มันเป็นไปได้ ไม่สิ สิ่งนี้ที่อาจจะเคยยากสำหรับคุณมันกลายเป็นสิ่งที่ง่ายไปเลย หรือกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วคุณสนุกกับสิ่งนั้น คุณรู้สึกมีความหวัง คุณรู้สึกว่า คุณจะไปได้ไกลกว่าเดิม คุณมีโอกาสมากกว่าที่เห็นเนาะหรือว่าคุณมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลอง หรือการตื่นมาหรือพลังงานในการใช้ชีวิตของคุณจะรู้สึกว่า ฉันมีโอกาสที่จะได้เจออะไรที่มันจะแบบดีต่อใจนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานของความหวัง พลังงานของการเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ นะคะ จากการสูญเสีย จากความผิดหวังนะคะ จากพลังงานที่แย่มากๆ ที่นำพาคุณไปสู่ การเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ พลังงานในเรื่องของ การปลีกตัวนะคะ คือคุณจะเหมือนก้าวเข้าสู่พลังงานความสันโดษนะคะ ความสันโดษ การอยู่กับตัวเอง การเลือกตัวเอง การเลิกที่จะแคร์กลุ่มคนจำนวนมาก หรือว่าพลังงานของการที่จะต้องเหมือนคอยเอาอกเอาใจ หรือว่าการอยู่ในสังคมต้องอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนจำนวนมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่สำคัญหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณโหยหาอีกต่อไปนะคะ แต่เป็นพลังงานความสันโดษ ปีกวิเวก ปีกตัว บางคนอาจจะแตกต่างไปเลยนะคะ จากผู้อื่น พลังงานที่เหมือนหันมาดูใจตัวเองมากขึ้นจริงๆ เพราะมีการ เหมือนให้ความสำคัญในเรื่องของการทำสมาธิ ความสงบนะคะ การเหมือนรู้ลมหายใจเข้าออก หรือ หันมาถามว่า จริงๆแล้วเราปรารถนาสิ่งใดมากขึ้นนะคะ ก็คือหวงแหน หรือว่า หันมาให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองมากขึ้นแล้วว่าจริงๆเราต้องการอะไร เราอยากได้อะไร ความสุขแบบไหน หรือว่า สิ่งใดที่เราอยากจะทำเราโหยหา นะคะ เหมือนอาจจะจากที่เคยคาดหวังหรือว่าจากที่เคย ให้ความสำคัญกับปัจจัยภายนอกนะคะ กลับกลายเป็นว่า หันมาเห็นตัวตนหรือว่าหันมา เห็นตัวเอง นะคะ หรือให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษเลย พลังงานที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นและอย่างแท้จริงค่ะ โดยที่ไม่มีปัจจัยภายนอกเนาะ เข้ามามีอิทธิพลต่อใจต่อความต้องการต่อการตัดสินใจอีกต่อไป แต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากความต้องการที่แท้จริงของคุณเอง พลังงานที่เหมือนปีกตัวนะคะ หรือปีกวิเวก คุณลองนึกถึงฤาษีอะที่เหมือนใช้เวลานะคะในการฝึกปรือใช้เวลาในการเหมือน เข้าใจนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นมีภูมิปัญญาสติปัญญาความรู้ที่แกร่งกล้ามากขึ้นนะคะ บนเส้นทางที่เลือกเองอย่างแท้จริงไม่มีใครบังคับ หรือว่าไม่มีอิทธิพลภายนอกที่เข้ามาส่งผลต่อการตัดสินใจนะคะ พลังงานของการเหมือนขออยู่เงียบๆเพื่อใคร่ครวญนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความอดทนได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีจังหวะบางอย่างบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า เงียบดีกว่า อดทนรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม นะคะ เพราะนั้นถือเป็นพลังงานของการปลีกวิเวกการทำสมาธินะคะ อย่างมีความหวังนะ เพื่อรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมในบางเรื่องนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะว่าคุณกำลัง ก้าวเข้าไปสู่สิ่งใดนะคะ ความโดดเด่นทางการงานนะคะ ที่ จะบรรลุอะค่ะ จะบรรลุในสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าเอาไว้นะ คุณจะบรรลุจากความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้าที่ทำมายาวนานนะ ทำมาแบบทุ่มเทมามากมายนะคะ เพราะนั้นอีกอึดใจหนึ่งนะคะ คุณก็จะกลายเป็นเหมือน คนที่ทรงพลังเนาะในเรื่องของการงานหรือสายงานของคุณในสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณปรารถนา เพราะนั้นจะมีค่ะ สิ่งที่คุณอาจจะแบบ ทุ่มเทมาเก็บเล็กผสมน้อยนะ จน รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก แต่มันเป็นอีกอึดใจหนึ่งที่คุณจะสู้ต่อเพื่อให้ได้มาซึ่ง การเหมือนเขาเรียกว่ามันถึงจุดอะที่คุณคาดหวังไว้อะนะคะ พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยในเรื่องของการทำสมาธิแล้วก็ความนิ่งเงียบ การปลีกตัว ไพ่สนับสนุนอย่างมาก ซึ่งคุณจะก้าวเข้าสู่จุดนั้นนะคะ ก้าวเข้าสู่พลังงานที่จะแบบ ให้ความสนใจในเรื่องของความนิ่งสงบมากขึ้น การปลีกวิเวก นะคะ พลังงานที่จะรู้สึก เหมือนได้รับอิสระนะคะ ก้าวเข้าสู่อิสระ แล้วก็เข้าสู่ถึงเหมือน ความเข้าใจในเรื่องของ อะไรที่เหมือนเป็นภาพลวงตาสำหรับคุณ อะไรที่ดูเป็นพลังงาน ที่เหมือนทำให้คุณอยู่ในจุดเดิมนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือน มันทำให้คุณ ถูกยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็นความกลัวหรือเป็นพลังงานที่ ทำให้ไม่สามารถออกจากจุดเดิมได้ซ้ำๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพลังงานเหล่านี้คุณจะเข้าใจมากขึ้น แล้วคุณจะหาทางหรือคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นภาพลวงตา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งฉันไว้ ทำให้ไม่สามารถก้าวต่อไปได้นะคะ พลังงานที่ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลสภาพแวดล้อมนะคะ คำพูดใดๆที่เหมือนฉุดรั้งคุณไม่ให้เติบโตหรือฉุดรั้งคุณไม่ให้สามารถไปสู่สิ่งใหม่ได้อะค่ะ พลังงานเหล่านี้คุณจะเข้าใจมากขึ้น แล้วมองว่าจะเกิดพลังงานของการขับเคลื่อนที่จะเหมือนผลักดันคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ฉันอยากได้อะไรฉันต้องได้ ฉันมีความฝันใดฉันจะต้องบรรลุหรือไปให้ถึงความฝันนั้น ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานขับเคลื่อนให้คุณนะคะ ได้ทำในสิ่งที่คุณมีศักยภาพมากพอนะ แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ ไปสู่เป้าหมายที่ คุณมีศักยภาพมากพอ คุณจะเห็นในจุดนี้ คุณจะรู้ว่าเอ้ย ฉันมีแรงขับเคลื่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจะเห็นพลังงานของความมีอิสระนะคะ การมีอิสระในเรื่องของเวลา คุณจะสามารถตัดสินใจทำอะไรอิสระทางความคิดนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่จะเหมือนได้ผจญภัยมากขึ้น